รถตู้มือสองราคาโคตรถูก มีงบไม่เกินแบบเริ่มต้น ห้าแสนเนี่ย ได้คันไหนบ้าง เดี๋ยวพาไปดู ทุกคนคะ อยู่กันที่ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์กันอีกเช่นเคยค่ะ เห็นหน้าร้านแบบนี้จีน่าพามาบุกคลังแสง รถตู้มือสองที่ถามกันมาเยอะมากๆเลยนะคะ โอ้โห หลายๆ คนเนี่ยมาจากใต้ มาจากเหนือ มาจากภาคกลาง เพื่อนะคะ มาจับมาจองมาได้เลยนะคะ วันนี้จีน่าก็เลยพามาเปิดคลังดูนะคะ มาเลยค่ะ ทั้งสามลำวันนี้เอาตามหัวข้อหลักเริ่มแรกเลย ใครมีงบ ห้าแสน มาได้เลยค่ะ ใครมีงบ ห้าแสน คุณมีรถใช้งานแน่นอน ลำแรกเลย เอาเป็นว่าไม่พูดเยอะ ลำแรกสุดเนี่ยนะคะ จะเป็นรถยนต์ที่ราคาโคตรดี เริ่มต้นเลยนะ ใครมีงบ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ลำนี้ซื้อสดได้เลย แต่ถ้าใครที่ไม่ได้มีเงินซื้อสดขนาดนั้น พี่คะ ใครเครดิตดี แบงค์แดงใบเดียว ออกรถได้ง่ายๆ สบายๆ ค่ะ ที่นี่เลยนะคะ เริ่มต้นลำแรกเนี่ย ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน จริงคุณ แต่ว่าคันนี้เนี่ยได้สีเทาสวยเลย แต่ความเด็ดเนี่ย รถตู้คันนี้จะเป็นสีเทาและภายในนะคะ รถสวยแน่นอน ก่อนที่จะเข้าไปถึงภายในนะ ลำนี้ได้แม็กแต่งสวยๆเลยนะคะ ได้แม็กแต่งสีทองจัดๆเลยค่ะ และ detail ลวดลายอื่นๆเห็นไหมคะว่าตรงบริเวณหูจับกระจกต่างๆนู่นนี่นั่น สีดำค่ะ ติดฟิล์มกรองแสงมาให้แล้วเรียบร้อยไม่ต้องกลัวร้อนนะจ๊ะ อ่ะ รถยนต์ย้ำอีกทีว่ารถปี สองพันสิบเอ็ด ใช้น้ำมันดีเซลแท้นะคะ ใช้น้ำมันดีเซลเดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ เห็นไหมคะ เบาะข้างหลังจะเป็นเบาะทั้งหมด สาม ตอนนะคะ เบาะหลัง สาม ตอน พร้อมทั้งมีระบบเครื่องเสียงเอ่ยใดเอ่ยนะคะ มีหน้าจอมาให้เราเรียบร้อย ซึ่งหน้าจอเนี่ยเขาเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์เลย สวยมากๆ มีลำโพงนะคะ ทุกอย่างพร้อมสรรพให้แล้วนี่ที่สำคัญเลยคือ ระบบของในเรื่องของไฟ รถ คือบอกเลยว่าพี่เอาไปอ่ะไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะ อันนี้สวยมากและยังไม่ได้พอแค่นี้นะคะ ใครที่เป็นสาวกแบบ charger นะคะ สายแบบเล่นโทรศัพท์นะคะ คุณพี่สามารถที่จะไปนั่งบริเวณข้างๆตรงนั้นนะคะ แล้วก็ชาร์จได้เลยเพราะว่าคันนี้เนี่ยมีปลั๊กสองตาอยู่ทั้งหมดสองช่องตรงนั้นเลยนะคะ ก็เอาใจผู้บริโภคกันไปนะคะ เอาใจใครที่ชอบเล่นมือถือกันไป รถสวยมากจริงๆนะลำนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวพามาดูกันต่อสำหรับสีนะคะ เคลมให้อยู่แล้วว่าสีเดิมทั้งลำนะคะ เครื่องยนต์จะยังคงเป็นเครื่องยนต์ของ สอง เค ดี อยู่นะคะ ตามแบบฉบับมาตรฐานของ Toyota เลยค่ะ รถสวยมากๆ แต่ใครที่แบบมีงบเพิ่มขึ้นมาหน่อยนะคะ สัก เจ็ดแปด แสนเนี่ย จีน่าว่าอีกสองลำที่จีน่าจะพากันไปกล่าวถึงเนี่ย ก็คงจะคุ้มค่าคุ้มกับงบในกระเป๋าของท่าน เพราะว่าอย่าลืมนะว่าในส่วนของรถตู้เนี่ย ถ้าหากใครที่ไม่ได้เอาไปทำงานในองค์กรเนาะ ใครไม่ได้ซื้อเพื่อไปในครอบครัวในองค์กร หรือว่าใครที่ซื้อเพื่อไปประกอบอาชีพเนี่ยจีน่าว่าสองลำนี้เหมาะมากๆเลย เพราะว่ามันทำเงินได้เยอะมากๆเลยนะ ลำนี้ค่ะ เจ็ดแสนนิดๆเป็นของท่านทันทีได้สีขาวด้วย ซึ่งสีขาวคันนี้จะเอ่อไม่ได้เหมือนใครนะคะ คันนี้จะเป็นสีขาวออกขาวนวลๆ รถปีใหม่แน่นอนค่ะคุณขารถปี ส องพันสิบหก เครื่อง สามพัน Commuter ตัว High Roof นะคะลำนี้เจ้าของลำดับเดียวด้วย เอาดีๆ เจ้าของลำดับเดียวอยู่ที่ เจ็ดแสน นิดๆเท่านั้นเองนะคะอันนี้คืองบเริ่มต้นนะ ใครที่อยากซื้อผ่อนมาได้เลยนะคะ ดาวเท่าไหร่ถามว่าดาวเท่าไหร่ล่ะพี่ แล้วแต่พี่เลยค่ะว่าพี่อยากดาวเท่าไหร่เดี๋ยวมาคุยกันหลังไมค์ได้เลยหลังบ้านได้เลย ก็ add ไลน์หรือว่า add หลังบ้านมาได้เลยนะ เอาแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวจีน่าพาไปดูข้างใน คือโดยส่วนต่อไปเนี่ยคือมันจะไม่พูดถึงก็ไม่ได้ถูกไหม เพราะว่าตัวนี้เนี่ยก็คงจะเป็น option เล็กๆ น้อยๆ ที่เขาน่าสนใจมากๆ อย่างเช่น มือจับเอยหรือแม้แต่ถังน้ำมันที่เป็นโครเมียม ตัดกับสีขาวแล้วมันสวยมากเลยนะคะทำให้รถหน้าดูโดดเด่น น่าค้นหาไม่ได้เพียงแค่นั้นค่ะ คุณเห็นไหมคะ ตรงนี้เราต้องถอดแว่นดูนิดนึง เพราะว่าคันนี้เนี่ยเป็นฟิล์มกรองแสงเหมือนกัน ติดให้ใหม่นะ อันนี้ติดให้ใหม่เลย ก็สวยงามแล้วมีม่านให้อีกชั้นหนึ่งด้วยนะคะ ม่านจะเป็นสีเทาแบบนี้ ตัวนี้จะเป็นตัว high roof เช่นเดียวกันได้ตัวแอร์ไมโครบัสอยู่บริเวณนี้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะก็เย็นฉ่ำเย็นสบายแน่นอน นอกจากแอร์ไมโครบัสแล้วเนี่ยนะคะก็จะมีแอร์อยู่บริเวณเหนือเพดานนะคะ ซึ่งจีน่ามองว่ามันค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยคลาสสิกและแน่นอนค่ะว่าเบาะเนี่ยไม่พูดถึงไม่ได้เหมือนกันลำนี้แล้วก็ลำเมื่อกี้เนี่ยจะเป็นเบาะสรีระที่โอบหุ้มแบบนี้นะคะ ซึ่งเขาโอบรับหลังเราได้ดีมากๆเลยพี่คิดภาพออกไหมคะว่าเวลาเราเดินทางไกลๆ ปวดตัวอยู่แล้วคิดออกไหมคะ เวลาเราเดินทางอะเนาะบางท่านนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีอายุหน่อย ไม่ต้องกังวลว่าจะปวดหลังเลยเพราะว่าอันเบาะเนี้ยคือมันโอบรับกับสรีระเราได้อย่างดี แล้วตรงนี้นะคะ นี่ วางแขนได้สบายๆค่ะ มี lounge bar นะคะ สามารถวางแก้วน้ำได้หรือว่าวางของกระจุกกระจิกได้หมดเลยนะคะ แล้วซึ่งตัวเนี้ยที่พักแขนอ่ะไม่ได้มีแค่ที่ตรงข้างหน้าบริเวณนี้นะ ส่วนข้างหลังเนี่ยก็มีเหมือนกันนะคะ ข้างหลังมีเช่นเดียวกัน แล้วแอร์ นอกจากแอร์ไฟส่องสว่างทั่วทุกทิศนะคะ ปลอดภัย สองลำนี้นะคะ จะเป็นเกียร์ธรรมดาถูกไหม แต่ค่ะ ใครที่ อุ้ย อยากได้เกียร์ออโต้อ่ะ อุ้ยขับเกียร์ธรรมดาไม่ถนัดเลย จีน่ามีคำตอบค่ะแปดแสนนิดๆย้ำนะคะ ในงบแปดแสนนิดๆแต่ว่าคุณได้เกียร์ออโต้ไปครอบครองค่ะ ซึ่งรูปลักษณ์เขาเนี่ยจะเป็นดีไซน์แบบ minor change มาแล้วคิดออกไหมคะลำนี้เนี่ยจะเป็นโมเดลปี สองพันสิบเก้า และฟังปากจีน่านะคะ ดูปากจีน่านะคะ รถเจ้าของลำดับเดียวป้ายแดงออกห้างค่ะ รถโคตรดี เอาอย่างนี้ เจ้าของลำดับเดียวป้ายแดงออกห้าง เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ หนึ่ง เค ดี แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน พี่ได้เกียร์ออโต้คอมพิวเตอร์เครื่อง สามพัน ซีซี ไปแบบนี้ ถ้าใครที่สะดวกมาดูนะคะ สะดวกอยากมาทดลองขับมาได้เลยที่ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่อำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรค่ะ ภายในเนี่ยเป็นยังไง คือแน่นอนว่าเรื่องของตาไฟนะคะ ก็ต้องส่องสว่างเช่นเดียวกันไฟตัดหมอกอย่างเงี้ยเนาะ แน่นอนค่ะ ประเทศไทยแดดแรงมาก ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในเรื่องของฟิล์มกรองแสงแล้วก็ผ้าม่านนะคะ เห็นไหมสีมันจะเป็นสีขาวออก white เลยนะคะ แต่ค่ะความเด็ดคือตรงนี้ภายในนั่นเอง ภายในนะคะ นั่นคือเป็นภายในเบาะหนังสีดำสวยมาก แล้วเอาใจค่ะ ยินดีด้วยนะคะ ใครที่กำลังมองหา รถยนต์ข้างหลังสี่ตอนเบาะสี่ตอนนะคะลำนี้เลยเบาะหลังสี่ตอนนะคะ ซึ่งคุณพี่สามารถที่จะพับเบาะไปได้แบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าพี่ที่จะพี่อยากจะพับลงก็ได้ แล้วแต่ความสะดวกตามการใช้งานนะคะ ใครมีผู้โดยสารเยอะผู้โดยสารน้อยก็ adapt กันไปได้เลย เรียกได้ว่าเป็นรถยนต์ที่โคตรอเนกประสงค์เลยพี่ ถ้าเทียบกับไซส์ตัวจีน่าเนี่ยลำนี้ค่อนข้างจะใหญ่มากๆเลยนะคะ กับตรงนี้เนี่ยสีขาวนวล แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน พี่ได้รถตู้มือสอง แต่ปี สิบเก้า แต่เจ้าของลำดับเดียวออกห้างป้ายแดงมาโคตรคุ้มเลยพี่วิ่งน้อยจัดๆอ่ะ แล้วนี่นะคะเกียร์ออโต้เบาะหนังอีกคันนี้คือเลิศเลยแปดแสนนิดๆจีน่าว่าคุ้มอ่ะ ถ้าเกิดว่ามีออกห้างป้ายแดงเนี่ยจีน่าว่าคงจะมีกันเป็นล้านนะคะลำนี้จัดได้เลยเกียร์ออโต้เกียร์ธรรมดาอยากได้รูปแบบไหนงบเริ่มต้นตั้งแต่ ห้าพัน บาทมาได้เลยนะคะ ที่นี่นะคะแต่จริงๆอ่ะจะมีอีกสองลำอยู่ จะมีอีกสองลำนอกเหนือจากนี้สองสามลำที่เพิ่งเข้ามาใหม่เดี๋ยวจีน่า พาไปดู แต่ขอ spoil นิดนึงได้ไหม มีลำหนึ่งนะที่เรียกได้ว่าเป็นตัวหายากมากๆ ได้ข่าวว่าตอนนี้เนี่ย เป็นตัวโมเดลที่มีในศูนย์แล้วต้องรอโมเดลนะคะ ถ้าซื้อมือหนึ่งเนี่ยต้องรอโมเดลประมาณ หก เดือน แต่ตรงนี้ไม่ต้องรอนะคะ เดี๋ยวรอล้างแป๊บเดียว ไม่ต้องรอหกเดือน เดี๋ยวรอเลย เดี๋ยวพาไปดูรถตู้ปียี่สิบเอ็ดอ่ะโคตรสวยรอดูเลยค่ะ สวัสดีค่ะ